ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 16 กุมภาพันธ์ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย ใบนี้ครับวันชัยแนวทางหลัก110หน่วย แบ่งปัน3แบ่งปัน3ตัวเดียวเนาะ รอสอนอ แบ่งปัน3ตัวเดียวนะ ก็ ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ เสือคิมชากังราว แนวทางเด่นล่างสูตรที่2เด่นล่างสูตรที่2 6 7 8 6 7 และก็8นะ แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6 7 8 3ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ ครบ110บน แบ่งปัน2 4 8 0 1 3ครบหลัก110จับคู่2 4 2 8 2 0 2 1 2 3 4 8 4 0 4 1 4 3 8 0 8 1 8 3 0 1 0 3 1 3 2 2 4 4 8 8 0 0 1 1 3 3ก็ ขอบคุณข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ พ่อใหญ่วิทย์162 362 962 แบ่งปัน3ชุดนะ แบ่งปัน3ชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง ไปต่อใบนี้ แบ่งปันชุดเดียว413แล้วก็28นะ413แล้วก็28ต่อไปครับผมใบนี้ ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะ สรุปแล้วผ่านคู่00ส่วนชุด3ตัว2ตัวหลุดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางใหม่ก็แบ่งปัน89 87 95 85 89 90 91 17 14 6 7 8 9 8 7 9 8 5 0 8 7นะ ขอบคุณ จริงๆเลยแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยบนแบบ4ตัว สรุปแล้วผ่าน ใบนี้ก็เป็นอดีตนะ เป็นอดีต สรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผม 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8นะ เบ่งปัน5ตัว แบ่งปัน5ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เสือคิมชากันราวหน่วยล่างสุดที่2หน่วยล่างสุดที่2 5 6 7 8 9 0 5 6 7 8 9 0 เบ่งปัน6ตัวนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ เสือคิมชากันราวเบ่งปันทัน10บน6 7 8 6 7 8นะ อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ ในทอนเด่นล่างนะ เด่นล่าง3ตัวนะไม่ใช่เด่นบนนะ เด่นล่างนะ6 7 8ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นเต็มสอนอบน เบ่งปันเต็ม2 3เต็ม4เต็ม6เต็ม8เต็ม9เบ่งปัน6ตัว6แต้มเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมไอ้โรย101แนวทาง2ตัวตรองบนล่าง1 1 1 4 1 8 2 1 2 4 2 8 3 1 3 4 3 8 4 1 4 4 4 8 5 1 5 4 5 8นะ ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้ไอโรย เบ่งปัน วิ่ง1กับ2 1 4 1 1 1 8 2 1 2 4 2 8เบ่งปัน6ชุดนะ เบ่งปัน6ชุด ต่อไปครับผมใบนี้คู่ตุ๊ด2ตัวบน เบ่งปาน อดีตที่แล้วผ่าน00 00นะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ58 78 59 79 58 78 59 79 4คู่เองนะ แบ่งปัน4คู่นะ ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม